เอาตั้งแต่ตอนปี 4 เรารู้ว่าผลงานของเราไม่ได้แบบไม่น่าจะได้รางวัล พอดูแล้วมันยังไม่สมบูรณ์ แต่เรารู้ว่าเรารู้วิธีการนำเสนอ NSC ทำให้เราเรียนรู้วิธีการนำเสนอที่ดี เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอาจารย์เนี่ยจะเดินมาแล้วก็มีเวลาเท่าไหร่ เราจะทำยังไงให้อาจารย์ get ทั้งหมดที่เรามีผลงานอาจจะไม่สมบูรณ์ แต่ว่าอาจารย์จะรู้ว่า concept idea เราเป็นยังไง วิธีการนำเสนอแบบไหนอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการคิดแบบนั้นมาเรื่อยๆ NSC ให้ตรงนี้ครับ เราต้องการที่จะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ตั้งแต่จบเราไม่ต้องการเงิน เราต้องการเรียนโทด้วย เราต้องการทุกอย่างมันเป็น cost ที่มัน fix แต่ว่าเรารู้แล้วว่ามันจำนวนเท่าไหร่ มันต้องมีเงินเป็นปัจจัยสำคัญ พอคำนวณดูแล้วมันไม่เพียงพอทำยังไงถึงจะได้เงินจำนวนเยอะก็คือต้องทำเรื่องของโปรเจกต์ทำเรื่องของ ออกมาเป็นผู้ประกอบการรับงานเอง รายได้จะสูง เฮ้ยเราเริ่มจากศูนย์ได้นี่ เพราะเรารับงานมาปุ๊บเราก็รับมาเลย 30% อันนึงแต่อันนึงที่ตั้งใจตั้งแต่แรกคืองานทุกงานต้องทำให้เสร็จและใช้งานต่อได้ ถ้าเป็นงานที่ไม่ได้ใช้งานเราอาจจะไม่รับ ต้องฝืนใจไม่รับ เพราะรู้สึกว่า มันจะขึ้นหิ้งไปหรือมันจะอะไรมันไม่มีใครสนใจแล้วก็ไม่มีใครบอกต่อแน่ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าตอนนั้นคิดดีมาก <laughs> คิดดีมากเพราะมันกลายเป็นว่าเป็นผลมาให้จนถึงปัจจุบัน คนแนะนำเราก็บอกว่าคนนี้ทำงานจบนะ ถึงแม้เราจะแพงกว่าคนอื่นก็ตาม ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองไม่มีข้อจำกัดแบบว่าผมอยากทำแต่เกม ผมอยากทำแต่อะไร ดังนั้นเราสามารถที่จะเป็นผู้พัฒนา solution ให้กับลูกค้าได้ ตอนนี้คือลูกค้าจะมีโจทย์ เราก็เข้าไปช่วยเปลี่ยนจากปัญหาเปลี่ยนจากโจทย์เขาเป็น solution โดย solution นี้ก็ไม่ได้บีบบังคับว่าคุณจะต้องใช้ Big Data นะ คุณใช้อย่างอื่นก็ได้ เพื่อให้ง่ายแล้วก็ implement ได้ดีได้เร็ว แล้วก็เกิดผลลัพธ์ได้จริงกับลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะ happy แล้วก็ใช้งานเราต่อไปเรื่อยๆครับ หนึ่งคือไม่อยากจนนะครับสองก็คือไม่ได้อยากเป็นพนักงาน แล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นพนักงานเราก็จะต้องไต่เต้าขึ้นไปไปเป็นหัวหน้า แล้วก็มันก็จะจบแค่ตรงนั้น ก็เลยมองอีกมุมหนึ่งว่าเราสามารถที่จะใช้เงิน0 บาทในการสร้างบริษัทขึ้นมาได้ไหม แล้วงานต่องาน แล้วงานที่แบบเป็นงานแบบ parallel จะทำได้ไหม ถ้าเกิดมีการจ้างพนักงาน แล้วเราจะมีfixed cost แล้วเราจะอยู่ได้ไหม มันเหมือนเป็นความท้าทายไปเรื่อยๆครับ อย่างตอนนี้คือเราเล่นกับ New Technology เราจะทำ New Technology ได้เหมือนกับต่างชาติได้ไหม เป็นเรื่อง logic อย่างเดียวเลยครับ ผมยกตัวอย่างอย่าง NSC ที่เห็นชัดเลยว่าเด็กเด็กจะมี logic ในการคิดว่าทำยังไงถึงจะได้ที่ 1ทำยังไงถึงจะ present ได้ทำยังไงถึงจะไปต่อได้ อันนี้จะมี logic ชัดเจน เราก็จะดูตรงนี้ก่อนเพราะ เขียนโปรแกรมมา4 ปีนั่นคือโปรแกรมที่อยู่ในมหาลัยมันคือโปรแกรมส่งอาจารย์ 80% ก็ถือว่า A ละ แต่มันใช้งานจริงไม่ได้ งั้นพอออกมาเราต้องการแค่ logic งั้นจะดูส่วนนี้เป็นส่วนหลักครับเด็กถ้าจะพัฒนาก็พัฒนาเรื่อง logic ดีกว่ามันมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่สร้าง logic เด็กให้แบบให้ดีแล้วมองทุกอย่างเป็นแบบค่อนข้างชัดเจนแล้วจะคุยกันรู้เรื่อง นั่งเฉยๆคงไม่ได้นะ <laughs> แรงจูงใจ win-win ก็คือการแข่งขันถ้ามีการแข่งขันเด็กก็ได้เงินได้คิดทาง NSC ก็ได้พัฒนาเรื่องของบุคลากร IT มันก็เลยค่อนข้าง win-win เด็กน่าจะสนใจถ้าสมมติจะไปทาง IT ก็ต้องหากิจกรรมพวกนี้แหละที่จะช่วยพัฒนา logic ไปกิจกรรมเข้าจังหวะไปกิจกรรมอะไรเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอยู่แล้วใช่ครับแล้วสมัยนี้มีเยอะมากถ้าเกิดอยากจะเป็นทั้งแบบ present ได้ด้วยแล้วก็เรื่องของการนำเสนอเรื่องของการเหมือนคล้ายๆสตาร์ทอัพก็มา NSC